สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ รากของผักโทษครับรากของ หญ้าแฝกนะครับพอดีผม นะครับ ขุดบ่อแล้วก็มีการ ปลูกหญ้าแฝกนะครับวันนี้เราจะมาดูนะครับเนื่องจากว่า ผมได้ติดตั้งปั๊ม นะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับเพื่อจะ ทำระบบน้ำใหม่วางวางตำแหน่งปั๊มใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำในบ่อก็ มีระดับที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้ การ ทำปั๊มวางระบบน้ำเนี่ยมันก็จะต้องมีการขุดนะครับขุดลอก ร่องเพื่อ ฝังท่อนะครับก็ มีโอกาสได้มา ขุดผ่าน ต้น หญ้านะครับต้นหญ้าแฝกนะครับก็ จะพาทุกท่านมาดูระบบ รากนะครับ คือผมเริ่มขุดเข้าไปเนี่ยเนี่ยบริเวณนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่คือรากหญ้าแฝกครับซึ่งอยู่ห่างจาก ต้น นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซน นะครับ ก็จะเจอรากนะครับนี่นะครับ ระบบราก นะครับมาดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ เขาจะ แทงรากนะครับ บริเวณหน้าดินนะฮะไม่ลึกมากนะครับ ส่วนนี้ที่ผมขุดเจอนะฮะก็คือว่า ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ ตั้งแต่หน้าดิน จนลึกเข้าไปประมาณยี่สิบเซนเนี่ยเนี่ยที่ผมเจอตอนนี้หญ้าแฝกของผมปลูกไปประมาณสี่เดือนนะฮะเห็นไหมครับ เขาจะ มีรากฝอยแยกออกมาปกคลุมหน้าดินนะฮะดีมากๆเลยนะครับแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยผม พามาดูนะครับนี่นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น รากหญ้าแฝกครับความลึกลงไปสักประมาณ ห้าหก เซนนะครับ นี่นะครับ รากหญ้ารากหญ้าแฝกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ แสดงว่า นี่นะครับไกลๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ระยะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับจากกอนะครับ เดี๋ยวผมล้างให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นรากสีขาวๆเขาก็จะ แตกราก แผ่ออกมานะครับระยะเวลาเพียงแค่สี่เดือนนะฮะ สามเดือนกว่านะฮะยังไม่ถึงสี่เดือนที่ผมปลูกนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รากเยอะเลยนะครับ ดูชัดๆเลยครับพี่น้อง นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือรากหญ้าแฝกจะเห็นว่าการปลูกแฝกนะครับเพื่อ เอ่อให้ราก นะครับจับดินไม่ให้พังทลายเนี่ยได้ผลจริงนะครับ นี่นะครับ ได้ผลจริงๆพามาดูกันนะครับผมต้องขุดตรงนี้เพื่อไปเชื่อมต่อกับท่อส่งทางออก ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ เชื่อมเข้ามาหา ตรงนี้เพื่อจ่ายไปยัง สวน ทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้พามาอัปเดต รากรากหญ้าแฝกนะครับ ได้ผลจริงนะครับ พี่น้องเกษตรกรหรือเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะปลูกหญ้าแฝกผม ก็ เชียร์ให้ปลูกนะครับนี่นะครับ รากยาวเร็วนะครับแล้วก็คลุมหน้าดินได้จริงฮะอันนี้ฝนตกมา สามสี่ รอบแล้วนะครับ ก็ไม่ พบการพังทลายน้อยมากนะครับ นะครับ ที่ผมปลูกนะครับ นี่นะครับ สุดยอดมากครับหญ้าแฝก ปลูกได้ผลจริงนะครับโอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับฝากเพื่อนๆสวัสดีครับ